บรรยากาศยามค่ำคืนก็สวัสดีจ้าพี่น้องสู่ผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาอีกแล้วเนาะกับติ๊กจูจ้า อันนี้ก็บรรยากาศตอนกลางคืนอยู่ที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นจ้าพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่เทิงสะพานลอยพี่เด้อ <laughs> สิข้ามฝั่งจ้าพี่น้องจ้าก็เลยมาถ่ายภาพบรรยากาศโอ้ยรถหลายค่ะพี่น้องแล่นอยู่ลืมลำลืมลำข้อยก็บ่กล้าข้ามเนาะเพิ่นก็มีสะพานลอยให้ข้ามเฮาก็ขึ้นเทิงสะพานลอยข้ามให้เพิ่นแหน่หั้นนะ <laughs> บรรยากาศยามคืนงามคักจ้าพี่น้องพู้นฝั่งนั้นก็เป็นงานจ้างานงิ้วที่อำเภอบ้านฝางจ้าเพิ่นจัดงานงิ้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้กับไอ้บรรยากาศข้างนอกจ้านี่อันนี้ก็บรรยากาศข้างนอกเฮาก็สิย่างเข้าไปภายในงานเพิ่นเด้อจ้าพู้นประตูทางเข้าเพิ่นพู้นละหม้องหัวคนหลายๆพู้นละ <laughs> ร้านค้าร้านขายเพิ่นก็หลายหลายจ้าขายเทิงข้างในเทิงข้างนอกอะเนาะอันนี้ก็สิเป็นร้านปลาหมึกแห้งหอมหอมโอ้ยข่อยมาอยากกินกับข้าวเหนียวแท้เนาะคือสิแซ่บนี่นะ <laughs> อันนี้ก็ร้านปลาหมึกสดนี่จ้าบรรยากาศงานงิ้วข้างในนี่พู้นอันนั้นก็เป็นเวทีงิ้วเด้อจ้าโต๊ะจีนก็มีไผสิไปนั่งโต๊ะจีนก็ได้ <laughs> แม่นบ่ล่ะบ่แม่นเพิ่นจัดไว้ให้แต่เจ้าหน้าที่ติเฮาก็ทำท่าตีมึนไปนั่นนะไปนั่งกินของแซ่บเนาะ <laughs> เอาจ้านี่อันคนก็หลายหลายจ้าร้านเสื้อผ้าร้านขายของก็หลายคักข่อยก็มาย่างพ้อร้านผ้าซิ่นพี่น้องเอ้ยรูปใส่ซิ่นสีเหลืองโอ้มาเหลืองคักแน่แท้บ่ล่ะก็มาเบิ่งซื่อๆเห็นมันงามนั่นนะมีตั้งแต่ชุดมีตั้งแต่ผืนงามๆแหมพุ่นน่ะบาดนี้ข่อยก็มาเจอร้านอันนี้แล้วจ้าร้านเสื้อผ้าร้านกางเกงลายสก๊อตวัยรุ่นกำลังฮิตข่อยบ่ได้ซื้อให้ข่อยดอกจ้าพี่น้องข่อยสิซื้อไปฝากบักสองแสบหลานชายข่อยมื้อข่อยกลับบ้านรอบนั้นมันว่าย่าย่าหนูอยากได้กางเกงลายสก๊อตแต่เป็นขายาวว่าซั่นเพิ่นเห็นวัยรุ่นใส่หลายเพิ่นเลยอยากได้ข่อยก็เลยไปเห็นพอดีพี่น้องข่อยก็เลยสิเลือกไปให้บักสองแสบซะก่อน <laughs> ลูกสาวข่อยก็ให้เขาสั่งเอาห่าเที่ยซื้อไปอั่นเขาบ่ถูกใจนั่นนะก็เลยได้ให้แต่สองแสบอันนี้ก็สิเป็นร้านพวกน้ำหอมเนาะวัยรุ่นหลายโพดละยืนห่มซืบลืบอยู่อันนี้ก็ร้าน gift shop กิ๊บเก๋โอ้ยหลายแฮงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อย <laughs> ผัวข่อยว่าจะไปหาเฮ็ดอันเฒ่าไว้แฮงหรอกพะนะให้เด็กน้อยพุ่นเขามาซื้อว่าซั่นโอ้ยหาเว้าเนาะเฒ่านี่สิบ่มีสิทธิ์ใส่อั่นใส่เลยแม่นบ่ <laughs> มึงพี่น้องตาฮักเนาะเอาข่อยก็ย่างมาพ้อร้านนั้นน้ำจ้าพี่น้องอันร้านน้ำมะพร้าวสตรอเบอรี่ลำไยเอ้ยอยากกินน้ำหยังเฮ้ยเอาน้ำมะพร้าวเนาะเอาก็ให้เลาอั่นให้ลูกค้าคนอื่นก่อนเพิ่นมาก่อนข่อยนั่นนะ <laughs> ข่อยก็รอต่อไปข่อยก็ได้แล้วจ้าร้านยำมาเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องตีนไก่แน่นๆเอานี่เด้บ่ได้ข่อยพึ่งได้ติว่าหันบ่แม่นของข่อยโอ้ยข่อยละสิไปเอาไปลัดคิวเพิ่นนี่แหล้วเขาสิได้ตีหัวเอา <laughs> เอาข่อยก็สั่งน้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งจ้ากินนำกัน แก้วหนึ่งกินนำกันสองคน ประหยัด ประหยัดเนาะ มาพ้อร้านอันหอยทอดจ้า บ่ กระทะบักใหญ่ เออ มันต้องเอารุ่นนี้ล่ะเนาะ มันจั่งสิทันคน <laughs> โอ้ ตาแซ่บแท้วะ นี่เด้ พี่น้องเอ้ย นี่ไง นี่ไง หมูจ้า หมู <laughs> ซื้อนมให้หมูว่าซั่น ข้อยเคยเห็นหัวอาหารให้พวกปลาพวกหยังเนาะ ข้อยมาเห็นให้หมูว่าซั่น ซื้อนมให้หมู อันกระปุกละ 20 บาท สามปุก 50 ว่าซั่น ป๊าด หมูกับหมูกับของ ยังสิให้ข้อยซื้อนมให้กินอีก โอ้ มีแต่ได้กับได้เลยเนาะ พ่อค้าเจ้านี่ <laughs> เจ้านี่ก็ฉลาดเฮ็ดฉลาดทำ ข้อยงึดเจ้าอยู่ดอก เบิ่งเด้อ หมูเจ้า พี่ตุพี่ตุยตั๋ว มันสนุกกินนม กินบ่กิน ข้อยกลับคืนมาบัดนี้ จนนอนเอดเลดเนาะ มันอิ่ม และนี่ก็เป็นกระต่ายจ้า ข้างกันนี่ โอ้ เจ้าก็ฉลาดเฮ็ด เบิ่งดู กระต่ายก็สนุกกินอันหัวแครอทจ้า กระปุกละ 20 คือกัน ถูกใจเด็กน้อยปานหยัง บาดนี้ก็มาสถานีรถไฟ สถานีพวกเครื่องเล่นทั้งหลายทั้งแหล่นั่นล่ะพี่น้อง ถ้าแม่นหลานแสบข้อยมามันแอ่วแล้ว บักสองแสบน่ะ เบิ่งดู อันนี้ก็รถไฟปูนๆ เด็กน้อยก็ขี่ พ่อแม่ก็ยืนถ่า <laughs> อันนี้ก็ร้านปาโป่งจ้าพี่น้องจ้า หลายโพดร้านปาโป่ง มันก็คล้ายๆ บรรยากาศคือจั่งเที่ยวงานวัดนี่เนาะจ้า อันนี้ก็ชิงช้าสวรรค์ ข้อยชวนพ่อใหญ่อ้อย เฮ้ย อันเจ้าบ่อยากโรแมนติก พาข้อยไปนั่งชิงช้าสวรรค์ติ ว่าซั่น เฮ้ย บ่อยากอายคนติพะนะ เฒ่าไปแฮงแล้วว่าซั่น ข้อยละอยากหัวเนาะ เบิ่งเพิ่นก็ไปปาโป่งกัน เฮ้ย ปาจั่งใดก็บ่แตกมาบ่แม่นแท้ ก็ดึกแฮงๆ แหน่เปียง <laughs> คือแม่นมันบ่แหลมคือจั่งใด พวกเจ้าคือบ่แม่นแท้ อันนี้ก็เป็นสวิงเจ็ตจ้า นี่ล่ะวัยรุ่นชอบพุ้นน่ะ มีแต่วัยรุ่นจ้า หมู่แบบอยากลองน่ะเนาะ มันก็ตะเล่นม่วนของเขาได้จ้า นี่ก็ม้าหมุน โอ้ เล่นจนวินพุ้นล่ะพี่น้อง เบิ่งพุ้นวัยรุ่น <laughs> กำลังเริ่มกรี๊ดกร๊าดละจ้า ที่จริงเนี่ยเพิ่นก็เปิดเพลงนี่ โอ้ย อย่างมันเลยเด้จ้า แต่ว่าข้อยก็ปิดเสียงไว้ ย้านติดลิขสิทธิ์นั่นนะ มันสิบ่สามารถสร้างรายได้ได้หั้นนะพี่น้อง ข้อยก็เลยปิดเสียงพากย์เอา พุ้นน่ะ เด็กน้อยนี่กรี๊ดกร๊าดบักคักเลยเด้จ้า โอ้ ถ้าแม่นข้อยนะไปเล่นลงมาข้อยเซวินเซแลๆ ฮากห้ำพุ้นเด้เนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็กลับหลังแหม อันกลับหลังนี่ติ เด็กน้อยมันฮ้องแฮงคักอะ ก็เป็นตาฮ้องเด้เนาะจ้า มันก็หวาดเสียวเด้ แต่ว่าก็ยังดีที่แบบว่าเขาก็บ่แกว่งแฮงคักปานใดนะ ก็แกว่งพอแบบได้เสียวๆ เล่นๆ นั่นนะจ้าพี่น้องจ้า กรี๊ดกร๊าดขนาด เพลงก็คึกคักเว้ย มันก็ม่วนของเขาอยู่ <laughs> ตั้งแต่ข้อยยืนเบิ่งข้อยก็ยังม่วนนำเขาเนาะ <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ย ของเล่นหลายคักจ้า ลูกปอกลูกโป่ง ร้านค้าหลาย แต่ว่าที่จริงแล้วจัดงานแบบนี้ก็ดีเด้เนาะจ้าเนาะ แม่นบ่พี่น้องว่า เพราะว่าเฮาก็สิกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นนะ แบบรายได้มันก็สิสะพัดไปอะเนาะ พวกพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็สิได้มีงาน แล้วก็เพิ่นก็ไปหาขายของ อย่างเฮาก็ไปเดินเล่น เดินโน่นนี่นั่น มันก็ถือว่าดีแล้วจ้า จัดงานแบบนี้ล่ะ มันจั่งแบบเงินสะพัด <laughs> กระตุ้นเศรษฐกิจเนาะจ้า พุ้นน่ะ โอ้ย ตาเล่นดีแท้วะ บาดนี้ข้อยก็มาพ้อร้านทอดนกกระทาจ้าพี่น้อง ข้อยบ่เคยกินจักเทื่อ ข้อยสิลองชิมเบิ่ง สามไม้ 50 บาท ทอดเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ทอดใส่ใบมะกรูดนำ ดากตูนสวดจุกูจิกี มีไข่เต็มท้อง ข้อยสิลองไปกินเบิ่งพี่น้อง มันสิเป็นรสชาติจั่งใดนั่นนะ เกิดมาบ่เคยกินจักเทื่อดอกจ้า บ่เคยลองเลย นี่ล่ะครั้งแรกข้อยสิเอาไปลองเบิ่ง <laughs> ว่ามันแซ่บบ่ เอา ข้อยก็เอาถุงหนึ่งนี่ นี่สามไม้ 50 บาทจ้า นกกระทาทอด ว่าซั้น เอาไปลองเบิ่งเนาะจ้าเนาะ เอาบาดนี้ ไปย่างต่ออีกพี่น้อง งานก็ใหญ่คักใหญ่แน่ ร้านค้าบักหลายเลย เอา ข้อยไปย่างต่ออีกก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า